สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพฤษภอาจจะรู้สึกเบื่อได้ง่ายนะคะ เบื่อความจำเจ หรือว่าอาจจะหมดกำลังใจท้อแท้ได้ง่ายนะคะ กับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในบางเรื่องบางขณะนะคะ เรื่องของการงานนะคะ บางรายก็เลยจะมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอยากที่จะย้ายเปลี่ยนแปลงสายงานนะคะ ใครที่ยังหางานอยู่นะคะ ก็ยังต้องพยายามต่อไปนะคะ อาจจะพบเจอกับงานที่ไม่ถูกใจมากนักนะคะ ทำให้ชาวพฤษภเกิดความเซ็งได้ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของสถานการณ์ภาพรวมนะคะ ก็ยังต้องประคับประคองไปนะคะ พยายามหาเอ่อ อุดมคติใหม่ๆนะคะ หรือว่าสิ่งเร้าใจใหม่ๆนะคะ เรื่องที่เบิกบาน เรื่องที่ดีนะคะ พยายามเสาะหาแล้วก็เป็นพลังให้กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะรักสันโดษนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องหมุนค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ อาจจะได้รายรับเข้ามา แต่ก็มีเกณฑ์ให้ใช้จ่ายออกไปนะคะ มีเรื่องของเอ่อการใช้จ่ายที่ยังค้างคาอยู่นะคะ ที่ชาวพฤษภจะต้องจัดแจงเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เนื่องจากที่ ภาพรวมเนี่ยอาจจะมีความเครียดความเซ็งนะคะ ทำให้เกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับไม่สนิทนะคะ ความเครียดความดันต่างๆนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะที่ชาวพฤษภจะเที่ยวธรรมชาตินะคะ หาเวลา ให้กับตัวเองนะคะ เพิ่มในเรื่องของสุขภาพเพิ่มในเรื่องของอารมณ์จิตใจให้ผ่องใสนะคะ ก็จะทำให้ภาพรวมแข็งแรงนะคะ ร่างกายแข็งแรงได้ ท่านที่ยังโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีความรักที่เพิ่งจบลงนะคะ อาจจะลืมไม่ได้นะคะ หรือว่ายังมีความห่วงหาอาทรอยู่ ห่วงใยอยู่นะคะ ถ้าพบรักในช่วงนี้ก็ขอให้ดูใจกันไปก่อนสักระยะนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะต้องมีเกณฑ์ได้ห่างกัน เพราะเรื่องงานห่างจากครอบครัวด้วยเหตุผลบางอย่างนะคะ บางคู่ก็อาจจะมีอาการเบื่อหน่ายกันได้นะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกจืดจางกันไปบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ก็ขอให้ชาวพฤษภอดทนมากๆค่ะในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ